ข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องในชุมชนเหมือนกันคือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นเจ้าของบ้านเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ก่อนหน้านี้บ้านตรงข้ามเป็นผู้ชายเอารถมาจอดหลังนี้ตลอดพอเธอมาอยู่บอกว่าอย่ามาจอดนะ วงจรปิดก็คือโดนตบหน้าเลยค่ะล้มทั้งยืน
ใครบอกใครใครพูดชื่อเธอ ใครชื่อเธอบอกมาสิ ว่าใครเป็นชื่อเธอ ใครบอกว่าเป็นชื่อเธอ ใครบอกมาจอด บอกคุณสร้างบ้านใช้ให้ไปเจ้านะ ไม่ มีคลิปเหรอ มีคลิปเหรอ ไม่หาเรื่อง ไม่ใช่ตำรวจเลยไป
ตบจนล้มทั้งยืนไม่พอนะคะผู้ก่อเหตุยังบอกอีกว่าไปแจ้งตำรวจเลยไปคือตบแบบว่าได้ยินเสียงดังเลยนะคะผ่านกล้องวงจรปิดเนี่ยแล้วตัวผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ54ปีชื่อคุณเพ็ญศรีแกล้มทั้งยืนเลยท่านผู้ชมคะวันนี้เนี่ยคุณเพ็ญศรีก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองภูเก็ตนะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวานนี้หน้าบ้านของเธอในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านชื่อนายปัญญาอายุประมาณ48ปีค่ะต้นเหตุของการทำร้ายเนี่ยเธอบอกว่าเพราะว่าตัวเธอเนี่ยซื้อบ้านหลังที่ติดกล้องเนี่ยที่เธอจอดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านอยู่ ตอนแรกเนี่ยเธอซื้อบ้านหลังนี้ทิ้งเอาไว้เราไม่ได้เข้ามาอยู่แต่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมา ก่อนหน้าที่เธอจะย้ายเข้ามานายปัญญาผู้ก่อเหตุชอบเอารถมาจอดทั้งรถตู้รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์จอดล้ำมาที่หน้าบ้านของเธอพอตัวเธอเองย้ายเข้ามาอยู่ก็ไปบอกว่าอย่าเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านเธอเพราะว่าเธอเองก็มีรถต้องจอดเหมือนกันเธอก็กล่าวอ้างว่าตรงนี้แหละเป็นต้นเหตุทำให้นายปัญญาผู้ก่อเหตุไม่พอใจมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันมาตลอดจนกระทั่งวันเกิดเหตุอยู่ดีๆขับรถตู้เข้ามาจังหวะเธอกำลังจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ มีปากเสียงกันแล้วก็ตบอย่างที่เห็นในคลิปเธอบอกด้วยนะคะว่าผู้ก่อเหตุป่วยจิตเวชด้วย ตอนนี้ก็ตำรวจส่งตัวคุณเพ็ญศรีผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเป็นหลักฐานแล้วนะคะส่วนผู้ก่อเหตุเดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบและแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายฟังเสียงคุณเพ็ญศรีปิดเบรกนี้นะคะช่วงหน้ากลับมาชมข่าวกันต่อค่ะ
กลัวน่ะ
อ่า
เพราะว่า เราออกไปทำงานถ้าลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวก่อนเขาจะไปโรงเรียน อะไรจะเกิดขึ้นน่ะความปลอดภัยมีไหม
อืม
ถ้าเขาดักกลางทางเขาพักพวกเขาดักกลางทางทำไง
อืม
ขนาดเราอยู่หน้าบ้านเขาหน้าบ้านเราแท้ๆเขายังทำได้อ่ะ
หลังเกิดเหตุที่เขาได้มาคุยอะไรกับเรา
เขาไม่ได้มาเขาท้าเรามาแจ้งตำรวจอย่างเดียว
แล้วเขาว่าเขาเป็นอะไรไหม
เขาเป็นจิตเวชค่ะเขาเป็นโรคป่วยจิตเวช
อืมแต่เขามี
เขาต้องไปพบแพทย์ทุกวันอย่างค่ะ
อาชีพขับรถแล้วตรงนี้มัน
อาชีพขับรถตู้จ้ะ
อืมแล้วมันเขาเป็นเจเวสเองเขาจะขับได้เหรอ
อ๋อต้องไปตามกฎหมายสิคะให้ทางตำรวจดูค่ะว่า เมีย เป็นผู้ป่วยจิตเวชสามารถขับรถตู้ได้ไหมวันดีคืนดีไม่ชักปืนฆ่าเขาบนถนนหรือถ้าขับรถเบียดกันน่ะ ใช่ไหม ป่วยจิตเวชแล้วยังไปขับรถอีก
แล้วตรงนี้เราจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดหรือว่าเป็นไง
เอาถึงที่สุดค่ะเพราะว่าไม่เอาเงิน
อ๋อ